มาดูวิธีการ Save ไฟล์แบบให้ภาพมันติดมาด้วยนะครับ ก็ให้มาที่เมนูไฟล์ External Data แล้วกดที่คำว่า Pack Resource นะครับผม พอกดไปนะครับ ตอนนี้ภาพก็จะถูกฝังอยู่ในไฟล์แล้วนะ แล้วก็วิธีการเช็คนะครับว่าภาพเนี่ยได้มีการฝังอยู่ในไฟล์แล้วก็คือ ให้เรามาที่แท็บ Material ครับ แล้วลองมาดูที่ตรงที่เป็นตัวไฟล์ภาพของเรานะครับ สังเกตว่ามันจะมีไอคอนแบบนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ถ้ามีไอคอนแบบนี้เนี่ยแสดงว่าภาพนะครับได้มีการถูกฝังเข้าไปในไฟล์เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ทำการ Save ไฟล์ Blender ตามปกติครับ ก็ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็มาที่ Save As ทำการตั้งชื่อแล้วก็กด Save ครับ แค่นี้นะครับ พอเราเอาไฟล์ Blender เนี่ยไปเปิดในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเนาะ ภาพก็จะตามมาด้วยนะครับผม ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องภาพหายแล้วนะ